กลุ่มชุมชนทอผ้าไหมบ้านสวายจ้ะ เมื่อก่อนเราก็ย้อมสีธรรมชาติ แต่ก็ย้อมแบบ ตามสไตล์ของเราแต่ก่อนเราไม่มีความรู้อะไรที่จะเข้าคือคนแก่เขาบอกเรายังไงเราก็ทำตามอย่างนั้น โดยที่เราไม่มีความรู้อย่างอื่นมาเลย มันเป็นความรู้พื้นฐานที่เราย้อมสีครั่งสีอะไรอ่ะ ขั้นตอนเมื่อก่อนอ่ะเวลาเราบดครั่งเราจะใช้ครกกันใหญ่ๆเนาะแล้วก็มีสากยาวๆเราก็เวลาเราบดนะเราต้องลงแรงอ่ะ น้ำต้มไปเดือดเดือดแล้วก็เทลงใน ครกแล้วเราก็เอาไอ้ สากเนี่ยไปบด มีแรงเท่าไหร่เรากดเท่านั้นอ่ะ กดเพื่อให้ครั่งมันออกสี เป็น2 ชั่วโมงกว่าครั่งน่ะจะออกสีหมด จากนั้นพออาจารย์เข้ามาเขานี่มีเครื่องมาให้ มันทุ่นแรงอ่ะจากที่เราใช้ 2-3 ชั่วโมงตอนนี้เราลดแค่ชั่วโมงเดียว แล้วก็การออกสีมันแตกต่างกันด้วยเพราะว่าสีที่ใช้เครื่องบดนะมันออกมาหมดทุกเม็ดเลยมันจะออกเป็นสีแดงเยอะ
จากที่เข้ามาในชุมชนตำบลสวายเนี่ยซึ่งเป็นตำบลที่มีการย้อมสีธรรมชาตินะครับแล้วก็มีการทอผ้าลายเดิมๆซึ่งก็มีหลายชุมชนในจังหวัดสุรินทร์ที่มีการทอผ้าไหมลายนี้ ครับในส่วนของนวัตกรรมการย้อมสีธรรมชาตินะครับที่เราเข้ามาช่วยก็คือว่าในเรื่องของเครื่องบดคั่งนะครับเครื่องบดคั่งเนี่ยเราก็จะมาช่วยในเรื่องการลดระยะเวลานะครับในการที่จะบดคั่งนะครับ ลดความเมื่อยล้านะครับเพราะว่าจากเดิมเนี่ยการตำนะครับต้องใช้เวลานานแต่พอเรามีเครื่องตีคั่งเข้ามาช่วยเนี่ยจะได้ความละเอียดของเนื้อคั่งดีขึ้น ขั้นตอนการออกแบบเครื่องนะครับเราก็ได้อาจารย์ทางด้านวิศวะนะครับมาช่วยในเรื่องของการออกแบบโดยพาชุมชนนะครับเข้าไปคุยให้ฟังว่าลักษณะของคั่งนี้เป็นยังไงนะครับแล้วเราอยากจะได้คั่งที่มีขนาดเท่าไหร่ซึ่งตัวนี้ก็จะใช้ตัวกรองนะครับ ประมาณ4 มิลนะครับซึ่งก็จะได้คั่งที่มีความละเอียดนะครับที่มีความเหมาะสมในการย้อม 2 นวัตกรรมที่ 2 ก็คือในเรื่องของการออกแบบลายผ้าที่เป็นลายเอกลักษณ์ของชุมชนซึ่งก็ได้ดึงกระบวนการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนนะครับได้เอาเขาสวายนะครับที่เป็นสิ่งที่คนรู้จักในชุมชนตำบลสวายนะครับแล้วก็สายน้ำห้วยละไซวัดวาอารามอะไรต่างๆพวกนี้นะครับหรือว่าชื่อของหมู่บ้านนะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของลวดลายที่เราช่วยกันออกแบบนะครับซึ่งเป็นจุดแข็งตัวหนึ่งที่จะสามารถที่จะหาซื้อได้ที่นี่ที่เดียวนะครับแล้วก็มีการคุ้มครองสิทธิ์ทางด้านทรัพย์สินทางปัญญา
ลายพนมสวายของเรานะคะ ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของบ้านสวายของเรานะคะ ก็จะเป็นเขาสวายที่มีระฆัง แล้วก็ห้วยระไซที่เปรียบเสมือนสายน้ำที่ล้อมรอบตำบลสวายของเรานะคะ แล้วก็เป็นธรรมชาติที่อยู่ล้อมรอบตำบลสวายของเราค่ะ แล้วก็มีวัดโบราณนะคะที่เป็นจุดเด่นของตำบลสวายของเรานะคะ แล้วก็มีผลมะม่วง ผลมะม่วงนี่คือภาษาเขมรก็เปรียบเหมือนสวายเขาเรียกว่าผลมะม่วงค่ะ ก็จะเป็นสตอรี่ของลายผ้าไหมตำบลสวายที่เราได้จดสิทธิบัตรไว้แล้วนะคะ จากแต่ก่อนนะคะ เราทำผ้าไหมเราก็ขายสู่ตลาดจากพ่อค้าคนกลางหรือแม่ค้าคนกลางที่มารับซื้อ เราจะเข้าสู่มาตรฐานยังไง เราก็ไม่รู้วิธีการเข้าสู่มาตรฐานแบบเหมือนจะขอตานกยูงเราจะต้องทำยังไงก่อนเราก็ไม่รู้ แต่พออาจารย์ทีมนักวิจัยเข้ามา อาจารย์ได้แนะนำอาจารย์ได้พาไปอบรม อาจารย์ได้สนับสนุน ในการส่งเสริมทำให้เราสามารถที่จะขอตานกยูงพระราชทานได้ ทั้งสีทอง สีน้ำเงิน สีเงินทำให้เราภาคภูมิใจว่าผ้าของเรานี้นะคะ ตอนนี้เราได้มาตรฐานแล้ว
รู้สึกดีใจค่ะ รู้สึกดีใจที่ ท่านอาจารย์ คณะอบต. คณะมหาลัยเขา เล็งเห็นความลำบากความที่เราทำณที่นี้น่ะ ก็อยากจะขอบคุณเหมือนกัน ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ได้เข้ามาสนับสนุน แล้วก็ได้หานวัตกรรมใหม่ๆ มาให้เราได้ทำ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ขอบคุณจากใจเลยค่ะ
จากความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นบพท.เองนะครับหรือว่ามหาลัยเองนะครับหรือว่าอบต.ในพื้นที่เองหรือว่ากรมหม่อนไหมเองเนี่ยนะครับก็เกิดการกระตุ้นนะครับให้ชุมชนเนี่ยนะครับมีความเข้มแข็งขึ้นนะครับ มีความรู้แล้วก็มีการสร้างนวัตกรสามารถที่จะขับเคลื่อนงานถึงแม้โครงการนี้จะจบไปแล้วเนี่ยผมมั่นใจว่านวัตกรชุมชนนะครับหรือว่าหน่วยงานท้องที่เองเนี่ยก็จะขับเคลื่อนงานนี้เพื่อที่จะให้ชุมชนตำบลสวายเนี่ยนะครับสามารถที่จะขับเคลื่อนกลุ่มไปได้ด้วยความยั่งยืนครับ